เจริญพร ก่อนจะเข้าเนื้อหาของวันนี้ ขอทุกท่าน กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจ โปรดแบ่งปัน ความรู้นี้ให้คนที่ท่านรัก เขาได้ฟังธรรมะนี้ด้วย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การท่องเที่ยวอันยาวนานในสังสารวัฏของพวกเธอ ที่เต็มไปด้วยน้ำตา เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และเต็มไปด้วยการพลัดพรากนี้ กำลังจะสิ้นสุดลงที่ใด พวกเธอพากันบำเพ็ญเพียร รักษาศีล เจริญสมาธิ และอบรมปัญญา เพื่อสิ่งใดกันแน่ ภิกษุทั้งหลาย การปฏิบัติธรรมทั้งปวงในพระพุทธศาสนานี้ มิได้มีเป้าหมายเพื่อการไปเกิดบนสวรรค์ มิได้มีเป้าหมายเพื่อการได้ฤทธิเดช หรือเพื่อความเป็นใหญ่ในโลก แต่เป้าหมายสูงสุดมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือวิมุตติ ความหลุดพ้น ความปลดปล่อยจิตวิญญาณให้เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราตถาคตจะกล่าวถึงสิ่งที่อยู่เหนือคำพูด จะพรรณนาถึงสิ่งที่อยู่เหนือความคิด นั่นคือรสชาติแห่งความมีอิสรภาพที่แท้จริง เพื่อให้พวกเธอได้รู้ว่า รางวัลที่รอคอยอยู่ที่ปลายทางนั้น คุ้มค่าเพียงใดกับความเหนื่อยยากที่พวกเธอกำลังเผชิญอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล ไม่ว่าจะตักน้ำจากฝั่งทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ ไม่ว่าจะตักจากผิวน้ำ หรือจากก้นบึ้งลึก น้ำในมหาสมุทรนั้น ย่อมมีเพียงรสเดียว เสมอเหมือนกันหมด นั่นคือรสเค็ม ฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย ธรรมและวินัยที่เราตถาคตแสดงบัญญัติไว้ดีแล้วนี้ แม้จะมีเนื้อหามากมายถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ แม้จะมีข้อวัตรปฏิบัติที่หลากหลาย สมถะ วิปัสสนา ทาน ศีล ภาวนา แต่ทั้งหมดนั้นเมื่อกลั่นกรองออกมาแล้ว ย่อมมีเพียงรสเดียว นั่นคือรสแห่งวิมุตติ รสแห่งความหลุดพ้น ภิกษุทั้งหลาย วิมุตตินี้มีรสชาติอย่างไร มันมิใช่รสหวานเหมือนน้ำตาล มิใช่รสสุขซาบซ่านเหมือนกามคุณ แต่มันคือรสจืดที่ประณีตที่สุด รสจืดแห่งวิมุตติ คือความสงบเย็นที่ไม่มีความเร่าร้อนเจือปน คือความเบาที่ไม่มีน้ำหนักของตัวตนกดทับ คือความสว่างที่ไม่มีเงาของอวิชชาบดบัง เมื่อจิตของบุคคลใดสัมผัสกับรสแห่งวิมุตตินี้แล้ว ความหิวกระหายในอารมณ์ทั้งหลายที่เคยเผาผลาญใจจะดับวูบลงทันที เหมือนคนที่ดื่มน้ำทิพย์ย่อมหายกระหายจากการอยากดื่มน้ำกร่ำ เขาย่อมรู้แจ้งด้วยตนเองว่า ความสุขที่แท้จริงมิใช่การได้มา แต่มันคือการหลุดออก หลุดออกจากกรงขังของความคิด หลุดออกจากโซ่ตรวนของความยึดมั่น หลุดออกจากอำนาจของพญามาร คือกิเลส วิมุตติคือสภาวะที่จิตไม่เกาะเกี่ยวสิ่งใด และไม่มีสิ่งใดมาเกาะเกี่ยวจิตได้ เปรียบเหมือนหยดน้ำบนใบบัว ย่อมกลิ้งไปมาโดยไม่ซึมซับ ไม่เปียกชื้น โลกธรรม8ประการ ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุข ทุกข์ ย่อมไม่อาจย้อมจิตของผู้หลุดพ้นให้เปลี่ยนสีได้ นี่คือรสชาติที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นบรมสุข เป็นสุขที่เหนือกว่าสุขทั้งปวง เป็นสุขที่ไม่อิงอาศัยกาลเวลา และเป็นสุขที่ไม่มีวันจืดจาง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความหลุดพ้นหรือวิมุตตินั้น แม้จะมีรสชาติเดียว คือรสแห่งอิสรภาพ แต่หนทางและลักษณะของการเข้าถึง สามารถจำแนกออกได้เป็นสองประการ เปรียบเสมือนปีกทั้งสองข้างของพญานก ที่จะพาเธอโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแห่งความว่าง ประการที่หนึ่ง เจโตวิมุตติ ความหลุดพ้นแห่งใจ ความหลุดพ้นด้วยอำนาจของสมาธิ นี่คือการที่จิตหลุดพ้นจากราคะ หลุดพ้นจากนิวรณ์เครื่องกั้นทั้งหลาย ด้วยกำลังของฌานสมาบัติ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่วแน่ กิเลสทั้งหลายย่อมถูกข่มไว้ ถูกทับไว้ เปรียบเสมือนศิลาแท่งทึบ ที่ทับหญ้าไว้ไม่ให้งอกขึ้นมา ตราบใดที่ศิลายังทับอยู่ หญ้าก็ไม่อาจโผล่พ้นดิน จิตในขณะนั้นย่อมผ่องใส สงบ และปราศจากความเร่าร้อน ผู้ที่เข้าถึงเจโตวิมุตติ ย่อมเสวยสุขจากความสงบประณีต เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ แต่ทว่าภิกษุทั้งหลาย เจโตวิมุตติเพียงลำพัง ยังไม่ใช่ความหลุดพ้นที่เด็ดขาด เพราะรากเหง้าของกิเลสยังมิได้ถูกถอนขึ้นมา เมื่อใดที่ฌานเสื่อม เมื่อใดที่ยกศิลาออก หญ้าคือกิเลสย่อมงอกงามขึ้นมาใหม่ได้ ด้วยอำนาจของความหลงที่ยังนอนเนื่องอยู่ ประการที่สอง ปัญญาวิมุตติ ความหลุดพ้นด้วยปัญญา ความหลุดพ้นด้วยอำนาจของวิปัสสนา นี่คือการที่จิตหลุดพ้นจากอวิชชา ความไม่รู้จริง ด้วยการเห็นแจ้งในไตรลักษณ์
เปรียบเสมือนบุรุษผู้ถือดาบอันคมกริบ เดินเข้าไปในดงหญ้าแห่งกิเลส แล้วขุดรากถอนโคนหญ้านั้นขึ้นมาจนหมดสิ้น แล้วนำไปเผาไฟ ทำให้เป็นขี้เถ้า โปรยลงในลม เพื่อให้มั่นใจว่าหญ้านั้นจะไม่สามารถงอกขึ้นมาได้อีกตลอดกาล ปัญญาวิมุตติมิได้เกิดจากการกดข่ม แต่เกิดจากการรู้ทัน รู้ทันว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อรู้ทัน ความยึดถือย่อมขาดสะบั้นลง เหมือนเชือกเปื่อยที่ถูกตัดด้วยมีดโกน ภิกษุทั้งหลาย เจโตวิมุตติ ชำระล้างราคะความกำหนัดยินดี ปัญญาวิมุตติ ชำระล้างอวิชชา ความไม่รู้จริง หากขาดสมาธิ ปัญญาย่อมไม่มีกำลังพอที่จะตัดกิเลส หากขาดปัญญา สมาธิก็เป็นเพียงก้อนหินทับหญ้า ดังนั้น อริยสาวกผู้ฉลาด ย่อมอบรมจิตให้พรั่งพร้อมด้วยวิมุตติทั้งสอง ใช้สมาธิทำจิตให้ตั้งมั่น แล้วใช้ปัญญาเดินวิปัสสนา เพื่อประหารกิเลสให้สิ้นซาก เมื่อใดที่เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบ และปัญญาวิมุตติอันไม่กำเริบ มาบรรจบกัน เมื่อนั้นเธอจะได้ชื่อว่า อุภโตภาคะวิมุตติ ผู้หลุดพ้นทั้งสองส่วน เป็นผู้เสร็จกิจ จบพรหมจรรย์ และทรงไว้ซึ่งรสชาติแห่งความเป็นอิสระที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ยังไม่ได้สดับ ย่อมมีความสงสัยเคลือบแคลงว่า เมื่อบุคคลผู้หลุดพ้นแล้ว ผู้เข้าถึงวิมุตติแล้ว เมื่อร่างกายนี้แตกทำลายลง เขาผู้นั้นจะไปไหน เขาจะสูญสิ้นไปเลย หรือว่าเขาจะไปเกิดใหม่
ภิกษุทั้งหลาย คำถามนี้เป็นคำถามของผู้ที่ยังติดอยู่ในกรงขัง เป็นคำถามของผู้ที่มองเห็นโลกเพียงแค่สองด้าน คือความมีและความไม่มี แต่สำหรับผู้หลุดพ้นแล้ว คำถามนี้ย่อมไม่เกิดขึ้น จงพิจารณาดูเถิด เมื่อไฟกองใหญ่ที่ลุกโชนอยู่ได้ดับลงเพราะสิ้นเชื้อ พวกเธอจะบัญญัติเรียกไฟกองนั้นว่าอย่างไร ไฟนั้นไปทางทิศเหนือหรือ ไฟนั้นไปทางทิศใต้หรือ ไฟนั้นไปทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกหรือ เปล่าเลย ไฟนั้นเพียงแค่ดับเย็นลง เพราะหมดเหตุปัจจัยที่จะให้ลุกโพลง ฉันใดก็ฉันนั้น พระอรหันต์ผู้มีจิตหลุดพ้นแล้ว ย่อมพ้นไปจากการบัญญัติทั้งปวง ท่านมิได้สูญหายไปไหน แต่ท่านเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่า อมตธรรม ธรรมที่ไม่ตาย ร่างกายของท่านเปรียบเสมือนเกวียนเก่าที่ชำรุด ย่อมแตกสลายไปตามกาลเวลา ดินกลับสู่ดิน น้ำกลับสู่น้ำ ลมกลับสู่ลม ไฟกลับสู่ไฟ แต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์หลุดพ้นนั้นมิใช่ธาตุสี่มิใช่ขันธ์ห้า จึงมิได้แตกสลายไปตามร่างกาย จิตที่เข้าถึงวิมุตติเป็นจิตที่ตายไม่เป็น เพราะมันไม่เกิด สิ่งใดที่มีการเกิด สิ่งนั้นย่อมมีการตาย แต่จิตที่สิ้นตัณหาย่อมไม่มีเชื้อให้เกิดภพ เมื่อไม่มีภพย่อมไม่มีชาติ เมื่อไม่มีชาติ ความตายจะเอาอะไรมาตั้งลง ภิกษุทั้งหลาย สภาวะของผู้หลุดพ้นนั้น ลึกซึ้ง สุดจะประมาณ หยั่งถึงได้ยาก เปรียบเสมือนมหาสมุทรที่ลึกจนหยั่งไม่ถึง พญามารผู้มีตาทิพย์แม้จะพยายามตามหาดวงจิตของพระอรหันต์ย่อมมองไม่เห็น ย่อมหาไม่เจอ เพราะจิตนั้นไม่มีที่ตั้ง ไม่มีร่องรอย ไม่มีสี ไม่มีรูปร่าง ไม่มีการมา ไม่มีการไป มันดำรงอยู่อย่างนั้น สงบเย็นอยู่อย่างนั้น เป็นอิสระอยู่อย่างนั้น เหนือบุญ เหนือบาป เหนือสุข เหนือทุกข์ เหนือสมมุติบัญญัติทั้งปวงในโลก นี่คือความยิ่งใหญ่ของวิมุตติ ที่ทำให้มนุษย์ตัวเล็กๆ สามารถเอาชนะธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ นั่นคือเอาชนะความตาย มิใช่ด้วยการทำให้กายเป็นอมตะ แต่ด้วยการเข้าถึงสภาวะที่ความตายเอื้อมมือไปไม่ถึง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตได้แสดงธรรมวินัยนี้ แก่พวกเธออย่างหมดเปลือก ไม่มีสิ่งใดที่เราซ่อนเร้นไว้ในกำมือของอาจารย์ ธรรมที่เราแสดงเปรียบเสมือนแพที่มีไว้สำหรับให้พวกเธอใช้ข้ามโอคะ ข้ามห้วงน้ำแห่งความทุกข์ เพื่อไปให้ถึงฝั่งแห่งวิมุตติ แต่เมื่อเธอข้ามถึงฝั่งแล้ว จงอย่าได้แบกแพนั้นขึ้นฝั่งไปด้วย จงรู้จักการวาง แม้แต่ตัวธรรมะเองก็ต้องปล่อยวางในที่สุด เพื่อให้จิตว่างเปล่าอย่างแท้จริง ปราศจากภาระเครื่องกังวล ภิกษุทั้งหลาย รสแห่งวิมุตตินี้เป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาล สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ สมบัติของท้าวสักกะ หรือสมบัติของพรหมก็มิอาจเทียบเท่าเสี้ยวหนึ่งของวิมุตติสุข เพราะสมบัติเหล่านั้นยังมีวันเสื่อมสลาย แต่ความหลุดพ้นนี้ยั่งยืน ถาวร และเป็นอมตะ พวกเธอทั้งหลาย จงอย่าเป็นเพียงบุรุษใบลานเปล่า ที่ทรงจำชื่อยาได้108,009 แต่ไม่เคยกินยาเพื่อรักษาโรคของตนเอง จงอย่าเป็นเพียงคนเลี้ยงโค ที่นับจำนวนโคให้ผู้อื่น แต่ตนเองไม่ได้ดื่มรสแห่งนมโค จงเป็นทายาทแห่งธรรม ผู้รับมรดกจากเราตถาคต ด้วยการลงมือปฏิบัติ ด้วยการขัดเกลาตนเองทุกลมหายใจเข้าออก จงทำวิมุตติให้แจ้ง ในขณะที่เธอยังมีกำลัง ในขณะที่กายนี้ยังพอทรงตัวอยู่ได้ อย่ารอให้ความแก่ชรามาพรากกำลังของเธอไป อย่ารอให้ความเจ็บป่วยมาเบียดเบียน อย่ารอให้มัจจุราชมายืนอยู่ตรงหน้า แล้วค่อยร้องขอชีวิต ทางสายนี้เปิดกว้างอยู่เสมอ สำหรับผู้มีความเพียร สำหรับผู้ไม่ประมาท ขอให้เธอจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ เพื่อการแสวงหาโมกขธรรม เพื่อความหลุดพ้นจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ขอให้พวกเธอจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
สิ้นสุดของวันนี้แล้ว หากวาสนายังมีต่อกัน คงได้พบกันอีก ขอให้ทุกท่านกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจ โปรดแบ่งปันความรู้นี้ ไปยังคนที่ทุกท่านหวังดี ที่ทุกท่านรัก ให้เขาได้เข้าใจธรรมะเช่นนี้ด้วย จะเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ต่อท่านเองและคนที่ท่านรัก แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า เจริญพร